สวัสดีครับ วันนี้ Sunshiro Channel จะมาแนะนำการเรียนว่ายน้ำสำหรับเด็กเล็ก 2-5 ขวบนะครับ การเรียนแบบไหนจะเป็นการเรียนที่ดีที่สุด ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง Sunshiro Channel ไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย การเรียนว่ายน้ำสำหรับเด็กเล็กนั้น อย่างแรกควรปลูกฝังให้เด็กมีความสุขในการเล่นน้ำในสระก่อนนะครับ โดยที่ผู้ใหญ่ต้องอยู่ใกล้ตัวตลอดเวลา พ่อแม่สามารถพาเด็กลงไปเล่นในน้ำด้วยกัน แต่ต้องอยู่ด้วย อย่าปล่อยให้เด็กเดินในน้ำหรือเล่นในน้ำคนเดียวนะครับ เพราะเด็กยังไม่สามารถทรงตัวในน้ำได้ดี เวลาวิ่งบนบกบางครั้งยังล้มเองเลย เวลาล้มในสระนั้นจะยืนค่อนข้างยากนะครับ ผู้ใหญ่บางคนล้มในสระยังยืนขึ้นมาเองยังยากเลยครับ แว่นตาว่ายน้ำเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นพ่อแม่ควรหาแว่นตาว่ายน้ำมาให้เด็กๆไว้ด้วยนะครับ เพราะน้ำในสระนั้นไม่ได้สะอาด บางสารเขาอัดคลอรีนเข้าไปเพื่อฆ่าเชื้อนะครับทำให้สามารถระคายเคืองต่อตาของเด็กได้ ธรรมชาติของเด็กบางคนสามารถเอาหน้าลงไปในน้ำได้เลย โดยที่เราไม่ต้องสอนเลยนะครับ แต่บางคนเอาหน้าลงไปน้ำไม่ได้ ไม่ต้องตกใจนะครับ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆสอนครับ ช่วงแรกๆนั้นให้เด็กๆเล่นน้ำไปโดยไม่ต้องเอาหน้าลงไปในน้ำนะครับ ให้เราสอนเด็กเสมอว่าเวลาอยู่ในน้ำเนี่ยหรือเวลาน้ำกระเด็นใส่หน้า ให้เป่าลมออกมา ไม่ว่าทางปากหรือทางจมูก ส่วนเวลาหายใจนั้นให้หายใจเข้าทางปากทางเดียวเท่านั้น อย่าหายใจเข้าทางจมูก เพราะเวลาน้ำมาเกาะทางจมูกแล้วเราหายใจเข้าไปมันจะแสบจมูกนั่นเองครับ หายใจเข้าทางปาก เป่าลมออกทางจมูก วิธีการนี้เป็นวิธีการเดียวกับการฝึกดำน้ำนั่นเองครับ เวลาฝึกดำน้ำนั่นก็คือทุกครั้งที่หน้าเราอยู่ในน้ำนั้น เด็กๆเนี่ยต้องฝึกเป่าลมออกมาไม่ว่าจะทางปากหรือทางจมูกก็ได้ทางใดทางหนึ่ง แต่ถ้าแนะนำนะครับให้เป่าทางจมูก ส่วนเวลาหายใจเวลายกหน้าขึ้นมาหายใจนั้นให้หายใจเข้าทางปากเท่านั้นนะครับ ห้ามหายใจเข้าทางจมูก เพราะจมูกเนี่ยมันจะสูดเอาน้ำเข้าไปได้ง่ายมาก รูมันเล็ก น้ำเข้าไปก็จะแสบจมูกมากนั่นเองครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ หายใจออกทางจมูก หายใจเข้าทางปากครับ ผู้ปกครองหลายๆท่านคงเคยพาเด็กเล็กไปเรียนว่ายน้ำกับคุณครู จะเห็นได้ว่าครูส่วนใหญ่จะให้เด็กเล่นทำกิจกรรมส่วนใหญ่ในน้ำโดยที่ไม่เป็นการบังคับนะครับ ก็จะให้เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมเก็บห่วงใต้น้ำนั่งเอาเท้าตีน้ำหรือให้เด็กๆเอาปากหรือจมูกเนี่ยเป่าฟองในน้ำขึ้นมาหายใจทางปาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งพื้นฐานสำคัญที่พอเด็กๆอายุ 5-6 ขวบแล้วค่อยไปเรียนว่ายน้ำเป็นท่าๆไปครับ ดังนั้นเด็ก 2-5 ขวบไม่ควรที่จะสอนให้เด็กว่ายน้ำเป็นท่านะครับฟรีสไตล์กบกรรเชียงหรือผีเสื้อใดๆทั้งสิ้น อายุที่เหมาะสมที่จะเรียนเป็นท่าๆนั้นก็คือ 5-6 ขวบ เด็กอายุที่น้อยกว่า 5 ขวบเนี่ยเราควรจะปลูกฝังให้เด็กเล่นกับน้ำมีความสุขในการเล่นน้ำมากกว่าครับ ไม่ควรบังคับ เด็กเล็กนั้นกล้ามเนื้อหลายๆส่วนกำลังพัฒนา แต่ยังทำงานได้ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่ สังเกตง่ายๆเด็กเล็กๆเนี่ยเวลาเดินยังล้มอยู่เลย ดังนั้นการที่เราจะสอนให้เด็กว่ายน้ำเป็นท่าเลยนั้น เป็นไปได้ยากมาก สมัยก่อน ด้วยการที่คุณพ่อของซันชิโร่เนี่ยเคยเป็นครูสอนว่ายน้ำทั้งเด็กเล็กเด็กโต เคยพยายามสอนเด็ก3ขวบว่ายฟรีสไตล์ ซึ่งถามว่ามันได้ไหมมันได้นะครับ แต่มันยากมากๆ เด็ก3ขวบพอว่ายเป็นแล้ว พอหยุดไปสักพัก พอกลับมาว่ายอีกทีหนึ่งร่างกายมีการเปลี่ยนแปลง มีการโตขึ้น พอกลับมาว่ายตอน4ขวบอีกครั้งก็ว่ายไม่เป็นอีกแล้ว ต้องกลับมาสอนใหม่ตั้งแต่แรก อย่างเช่นที่เชียงใหม่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเด็กๆจะหยุดว่ายน้ำเพราะน้ำมันค่อนข้างเย็นเนาะพอเด็กๆเนี่ยที่ว่ายเป็นแล้วกลับมาว่ายอีกครั้งหนึ่งและอายุยังน้อยกว่า5ขวบเนี่ยก็จะลืมท่าที่เคยว่ายไปทั้งหมดครูก็ต้องมาสอนใหม่ ซึ่งทำให้เด็กไม่ชอบในการเรียนว่ายน้ำสักเท่าไหร่นัก เด็กๆชอบที่จะเล่นมากกว่า ดังนั้น อย่าลืมนะครับ เด็กที่น้อยกว่า5ขวบเราควรให้เด็กๆเล่นมากกว่าเรียนว่ายน้ำครับ สมมุติว่าถ้าพ่อแม่ต้องการพาเด็กๆไปว่ายน้ำเองนั้น โดยที่ไม่ให้คุณครูมาสอน วิธีการแรกๆนะครับ ช่วงแรกให้เด็กๆเดินเล่นไปกับน้ำครับให้โดยที่มีเราคอยจูงมือเดินพาเล่นในน้ำใน พื้นที่ที่สระตื้นนะครับ อย่าไปที่สระลึก เด็กเล่นแบบนี้ไปก่อนสัก 2-3 วัน ช่วงแรกๆนี้ให้นั่งเตะที่ขอบสระไปก่อนด้วยก็ดีครับ เตะน้ำเล่น เวลาน้ำกระเด็นมาก็ให้เป่าลมออกไป หายใจเข้าทางปากครับ พอเด็กคุ้นชินกับน้ำปุ๊บ เราค่อยๆ สอนเด็กให้มุดหน้าลงไปในน้ำครับ หรือเรียกว่าดำน้ำนั่นเอง โดยที่ลงไปเนี่ยให้ลงไปในระยะเวลาสั้นๆ 1-2 วิพอครับ ลงไปแล้วก็ขึ้นมาหายใจทางปาก เป่าลมทางจมูกนะครับ เวลาหน้าอยู่ในน้ำ ฝึกอย่างนี้ไปสัก 2-3 วันครับ ให้เด็กมีความสามารถคุ้นชินในการลงไปอยู่ในน้ำครับ เพิ่มระยะเวลาในการอยู่ใต้น้ำให้นานขึ้นจาก 1-2 วิเป็น 4-5 วิจนถึงขั้น 10 วิครับ เป่าลมอยู่ในน้ำครับ แล้วขึ้นมาหายใจทางปากเนาะ เวลาเป่าลมก็แนะนำนะครับ ทางปากหรือทางจมูกก็ได้ แต่ที่ดีที่สุดคือทางจมูกนะครับ เวลาเป่าลม แต่เวลาหายใจนั้น แนะนำให้หายใจเข้าทางปากเท่านั้นนะครับ พอฝึกอย่างนี้ไปสัก 2-3 วัน พอเด็กเริ่มคุ้นชิน ก็ค่อยหาห่วงยางห่วงอะไรที่มันจมลงไปในน้ำนะครับ โยนลงไปในน้ำให้เด็กๆลงไปเก็บ แต่ผู้ใหญ่ต้องคอยจูงมือพยุงอยู่ในน้ำหรืออุ้มอยู่ในน้ำตลอดเวลานะครับ อย่าปล่อยให้เด็กๆลงไปเล่นเองเด็ดขาด ระหว่าง 2-5 ขวบต้องประกบติดอย่างเดียวนะครับ ช่วงนี้ให้เด็กๆเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ อย่าหวังว่าจะให้เด็กลอยตัวเองได้หรือว่ายน้ำเป็นท่านะครับ พออายุถึง 5-6 ขวบแล้วเราค่อยเอาไปเรียนจริงๆจังๆ เมื่อนั้นเหมาะสมกว่า เด็กๆจะเริ่มจดจำท่าและร่างกายเริ่มสร้างกล้ามเนื้อที่เหมาะสมกับการว่ายน้ำได้แล้วนั่นเองครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ ชอบคลิปการเรียนว่ายน้ำของเด็กเล็กกันไหมล่ะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Sunshiro Channel ไว้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปการเรียนรู้อะไรของเด็กเล็กอีก วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย